ใบหม่อน- กิตติยา จิตรภักดี ภรรยาแจ็คแฟนฉันขอพักจากการเลี้ยงลูกชายน้องคากิ มาทำสวยที่ร้าน EMMY HAIR PROFESSIONAL โดยเลือกต่อผมขนนกนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เบาสบาย และทำสีผม โดยมีคุณหนุ่มและคุณมิ้นให้คำแนะนำดูแลอย่างดี ใบหม่อนเผยว่าตั้งแต่เลี้ยงลูกก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง การมาทำผมครั้งนี้จึงเป็นการเติมความสวยหลังน้องคากิอายุครบ 1 ขวบ เจ้าของร้าน EMMY HAIR PROFESSIONAL กล่าวว่าการต่อผมขนนกเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีผมให้เลือกหลากหลาย และทางร้านยังมีบริการด้านผมครบวงจร นอกจากนี้ทางร้านยังมี 2 สาขาที่ศูนย์การค้าบางกะปิ และเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนา พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า
ใช่ค่ะก็ลูกโตแล้วค่ะก็เลยหนีลูกแอบมาทำสวยนิดนึง
<chuckles>
<laughs> วันนี้ก็มาทำที่เอมมี่ค่ะ
เอมมี่ครับผม อันนี้ที่สาขาพาซิโอ
มา ค่ะสาขาพาติโอก็อยู่ใกล้บ้านด้วยก็เลยแบบมาสักหน่อยเพราะว่ารู้จักกับพี่มินแล้วก็พี่หนุ่มด้วยค่ะ
ครับ <coughs> ครับผม
วันนี้มาต่อผมแล้วก็ทำสีผมค่ะเพราะว่าตั้งแต่ลูกคลอดอ่ะไม่ได้ดูแลตัวเองเลยไม่ได้มาเสริมสวยเลยวันนี้ก็ได้เลิกแล้วค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะวันนี้ก็มาต่อผมเป็นขนนกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นเทคนิคใหม่ครับ
ค่ะ
เรียกว่าขนนกครับซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากเรื่องของความเบาเบาหวิวเบาสบายมากเลย
เบาจริงค่ะเหมือนได้ต่อเลยอะเบามากๆค่ะ
ครับผม อ่าฮะ
สบายหัว
มันคือต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของวงการเลยก็คือขนนก 9D แล้วก็ตัวนี้คือเบาที่สุด นะฮะแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้ต่อผมมาก่อนเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลูกค้าที่มาต่อผมเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องใช้ไซส์เนี้ยคือทุกครั้งที่น้องมาเลื่อนปมเนี่ย เราเรียกว่าไม่สูญเสียความยาวอ่าฮะใช้ซ้ำได้ไม่สูญเสียความยาวครับ
อ๋อก็คือใบมาเลื่อน
ของตัวนี้ มาเลื่อนปมได้ก็ยังยาวยาวเหมือนเดิม
ก็ยังยาวเหมือนเดิม อืม
อ่า
คือซื้อผมครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดเลยโดยไม่สูญเสีย
อา
อ๋อ
ความยาว
ครับผม
คุ้มมาก
ครับ
สบายหัวมากค่ะมันไม่หนักอะคือใบเคยต่อเป็นปมอะค่ะ
อาครับ
แล้วรู้สึกว่ามันหนาแล้วมันก็หนักไปแต่อันเนี้ยคือยังพูดกับพี่เขาอยู่เลยว่าอุ้ยเบามากเลยสบายหัวค่ะอ๋อเขาก็จะชมว่าโอ๊ยทำไมสวยขึ้นจังเอาให้ลูกอะสามีตะลึงไปเลย
<chuckles> ครับผมก็พี่หนุ่มกับพี่มิ้นนะครับร้านเอมมี่นะครับก็ของที่ร้านเนี่ยปัจจุบันมี2สาขานะครับมีอยู่ที่สาขาตะวันนาบางกะปิแล้วก็สาขาพาซิโอพาร์คกาญจนาเป็นร้านต่อผมที่ครบวงจรนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยไม่ต้องไปแยกร้านเลยนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสีผมพร้อมกับต่อผมนี่ก็คือว่าจบครบในที่เดียวได้เลยครับฝากร้านแม่
ฝากร้านต่อผมเอมมี่ด้วยนะ
<laughs> พี่มินคือ
<chuckles> อา
คะ มีสองสาขานะคะ สาขาหนึ่งอยู่ตะวันนาบางกะปิ สาขาที่สองก็คือพาซิโอกาญจนาค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
สีผมพี่มินสวยมากค่ะ
<chuckles> คร
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำสีเดียวกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยาก อยากสีสวยแบบนี้ก็มาได้เลย
<laughs> ใช
มาได้เลยนะคะ
จัดให้เต็มๆนะครับทักไลน์เลยครับพอดีว่าเหมือนฉลองเปิดสาขาใหม่ที่สาขาพาซิโอเลยครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ทักไลน์ร้านได้เลยครับยินดีมอบราคาพิเศษให้สุดๆเลย
จะ
ค่ะคืออะไรยังไงคะตัวไลน์คืออะไรคะพี่
ครับผม
add ไลน์
ไลน์ ID ของที่ร้านนะครับก็คือมี at sign อยู่ข้างหน้าแล้วก็ EMMY H ฮ่องกง AIR Hair อ่านว่า @EmmyHair ทักได้เลยครับ
อ๋อมีความพิเศษเลย
ครับผม ครับผมให้พิเศษสุดๆเลยครับครับผมก็ของที่ร้านครบวงจรครับก็คือยืดดัดทำสีสะซอยทุกอย่างหมดเลยครับจริงๆก็คือว่า เราเริ่มต้นมาจากซาลอนแล้วก็มาเป็นร้านต่อผม นะครับแล้วก็คือแต่ว่าเรื่องของงานต่อผมของเรานี่ต้องบอกว่างานคุณภาพแล้วก็งานละเอียดจริงๆนะฮะ อยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสดูได้เลยครับ แล้วก็ที่ร้านใช้ผมแท้100%อยากให้เห็นเลยว่าคือผมเยอะจริงๆของที่ร้านครับแล้วก็เป็นผมแท้100%รับประกันผมแท้100%เลยครับ
เยอะมากค่ะ ก็ใครที่เป็นแม่เหมือนใบนะคะแล้วไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็แนะนำเข้ามาที่เอมมี่ได้เลยค่ะเพราะว่าอย่างใครที่ชอบต่อผมเนี่ยเบาๆสบายหัวเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยแล้วก็ทำสีก็คือสีเขาใช้เกรดพรีเมียมด้วยใช่ไหมคะอย่างดีเลยใช่ค่ะแล้วพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักบริการดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับผมเป็นสีอย่างดีเลยครับ